อ๋อเหรอครับ
ใช่
ฟาร์มคนเดียวเหรอครับ
เอาโดนเอามาทิ้งอะค่ะ
เอา ฟาร์มคนเดียวเหรอครับ ฟาร์มด้วยกันได้นะครับถ้าว่าง ยินดีนะผมชื่อช็อป
ชื่ออะไรนะคะ
ช็อปเปอร์
ว่า
ช็อปเปอร์
ครับ
โอ้โห มันเหงาเลยอะเองเนี่ย
แล้วคุณน่ะ
ชื่อดำไงคะ
<laughs> ถามแล้วถามอีกกลัวจำไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
ครับถ้าเหงาก็ มาฟังกับผมได้นะ
มันซื้อไอ้ที่ขุดที่ไหนนะคะ
เจมอยู่ไหนวะเนี่ย จะไปสอดส่องเกมสักหน่อย
ว่าไง เอาไว้ตีอาวุธอะ ประมาณ สองชิ้นเองสองเพชรเอง ใช่ใช่ อืม เก็บไว้เก็บไว้ มัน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 อาจจะไม่สำคัญหรอกตอนนี้เพชรอะมันน่าจะแบบ สำคัญมาข้างหน้าเก็บไว้เถอะ
อ่าเพชรก็ใช้ตี เอ่อไม้เบสนะครับ
เออสันตินี่ก่อน
เดี๋ยวพี่ไปก่อนทุกคน ฟาร์มไปนะเดี๋ยวพี่มา
โอเคครับเจอ
เจอกันน้องรัก
พี่ชอบพี่ชอบ
ว่า
พี่ชอบ พี่ชอบ
ว่าไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคุยข้างนอกกับพี่
อ่าโอเค
เนี่ยพี่เห็นไอ้คนถอดถอดหมวกใส่เสื้อถอดเสื้อไหมฮะ
อ่าทำไมอ่ะ
มันบอกมันอยากทำงานให้เราอะครับ
เอ็งลองคุยกับมัน feel เพื่อนไปก่อน
โอเค
ได้ไม่ได้ยังไงบอกพี่
ได้ฮะ
อย่าเพิ่งไปตัดสินใจโอเค
ครับผม
ซานท้อแล้วพี่โทรไปไม่รับเองช่วยไม่ได้
เออ
ทุกอย่าง
ไม่ชมเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
โอ๊ยขอโทษ ไม่ได้กดดัน <laughs> โอ้ แล้วทำไมคนอื่นเรียกเธอไม่ใช่ที่ที่รัก
จริงๆผมชื่อช็อปเปอร์น่ะ
อ้าวโอเค
ทำไมหรอ
เปล่า
<laughs> เธอว่าเราหน้าตาน่าเกลียดปะ
มันมันก็มีรอยแผลบนใบหน้าแล้วก็ที่แขน ไม่เจ็บ
เจ็บเจ็บเธอว่าเราน่ารักไหม
เออหน้าแก่ๆขอโทษที่ต้องพูดตรงแต่ไม่ชอบโกหก
เสียดายถ้าเธอโตกว่านี้จะจีบซะหน่อย
อ้าว พอเถอะ
พอเถอะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนแม่ตี เป็นได้แค่ puppy love อ่ะ
puppy love เป็นยังไงอ่ะ
อืม ก็ความรักแบบเด็กๆไง
มาสิมาสิเดี๋ยวจะสอนป๊อปปี้ปี้เอ้ย puppy love ให้
เออ กัน
<laughs>
ฉันไม่รู้จักหรอกคำว่า puppy love
อืม เดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวพี่สอนให้รู้จักเองน้องเอ๋ย
อ๋อ
น้องชื่ออะไรนะ
ฮะเออชื่ออยู่นี้
ยูนิ
ใช่ เอาเสร็จแล้วไปก่อนนะ
ไปไหน
ไปขาย
โอ้โห
เดี๋ยวมาเหมือง
ฮ่า อ้าวใส่หมวก เห็นว่าจะมาฟาร์มให้กับไอ้นั่นเหรอเห็นมันพูดอะ
ครับผม ครับ
สาเหตุเพราะอะไรอะ
ไม่มีเพื่อนอยู่ครับผม
ลูกพี่เก่าชื่ออะไรอะ
ไม่มีครับ
งั้นก็ไปอยู่กับพวกนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะฟังว่าพวกนั้นรายงานผมว่าคุณทำงานอะไรบ้าง
ครับผม
ผมเป็น ลูกพี่พวกมันอะ
ครับ ไปขายหินกันนะครับพี่
เออขี้เกียจไปอะฝากไปขายได้ไหม
ได้ได้ครับ
เราเก็บตังค์ไว้ให้ผมพรุ่งเนี้ย
ได้ครับพี่แต่ แต่คันนี้ไอ คนที่ชื่อโก๊ตเขาขโมยมา
อ้าวเหรอ เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ ไม่ดิเดี๋ยวมึงขับไปพร้อมกูก็เอ้ยนี่ไงไปกับไอ้ชมพูนี่ไงชมพูมาพอดีเลย
ไปไหนพี่
ขายหิน
โอเคพี่
ขายขายหินอะ
ใครกิน
อือฮึ Yeah อ่าเอ บอกไม่ได้วะ ขายก่อนก็ได้วะ ไอ้มิกกี้เมื่อวานผมไม่ได้ขอเบอร์มันไว้อะ มิกกี้เบอร์อะไรอะ มิกกี้เบอร์อะไรอะ ขอบคุณแป้ขอบคุณแป้งด้วยนะครับ ขอบคุณแป้งด้วยนะครับสำหรับกล่องของขวัญแล้วก็ ticket ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ซิกาแรตล่ะผู้ที่ว่าดูแพง ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะซิกาแรตอ่ะแม่งเอ้ยเออว่ะกูยังไม่ได้เบอร์เขาเลยนี่หว่า เขาบอกเขาจะส่งของขวัญมาเอ้ยส่งข้อความมาก็ไม่ส่ง คนแพงๆอย่างเขาไม่น่าจะผมไม่น่าจะเข้าถึงอ่ะ ปล่อยปล่อยให้เขาแบบ ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาแหละดีละ ลูกคนรวยลูกคนรวย ศูนย์สามเจ็ดแปดหก โอเคกูได้เบอร์เมื่อกี้ละ ศูนย์สามเจ็ดแปดหก ศูนย์สามเจ็ดแปดหก มิกกี้ มิกกี้ครับผมช็อปเปอร์นะ
อืม อือฮึ
เอ่อคุณเห็นเจมไหมอะครับเจมไปไหนอะครับบอกได้ไหม
ยังไม่เห็นเลยไม่ได้อยู่กับเจมส์เลยอะ
ลองโทรถามเขาหน่อยได้ไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหนอะรบกวนแหละนะอย่าบอกนะว่าผมถามเพราะว่ามีคนใช้ผมมาน่ะ
โอเค โอเคค่ะ
โอเคครับ แอลกอฮอล์เปลี่ยนเธอไปช้าช้า ใจเธอรังเรียกหา ให้ฉันเข้าไปไขว่คว้า อยู่อยู่เธอก็มาหาเองมาด้วยท่าเต้นที่ร้อนแรง และเธอดูที่ของแพง ว่าไง
ฮัลโหลอยู่ผักกาด
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
โอเค
ว่ายังไงก็ตามไม่ยอมเธอหรอกฉันได้สิ่งที่ต้องการฉันจะไปไม่บอก ไม่ได้สำคัญ คนอย่างเธอมันง่ายไปหมดเธออย่าทำเป็นได้ใจใครต่อใครก็ได้เธอจะให้ฉันรักเธอได้ไง ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ อ๋อ เธอน่ารักเบาเบาทำไมตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก ยังมาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก
ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจ
แต่งตัวอย่างหล่อ เงินในบัญชีก็ไม่ค่อยมี ผักกาดอยู่ไหนวะ ผักกาดอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย